ทางคณะกรรมการครับมีคลิปคลิปหนึ่งส่งมาถึงรายการเราเปิดคลิปขึ้นมาดูแล้วเราพบว่ามีบางอย่างมากกว่าการแนะนำตัวสมัครร่วมรายการทั่วๆไปครับลองไปชมคลิปนะครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกิติยาพร พันเสือ อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่2
ใส่คอกระเช้ามาเลย
ศึกษาอยู่ที่โรงเรียนวัดวังชะโด หนูเป็นคนจังหวัดอยุธยา อำเภอบางซ้าย ตำบลวังพัฒนาค่ะ หนู ไม่มีบ้านอยู่ วันนี้ก็เป็นบ้านที่อาศัยเขาอยู่ หนูกลัวไม่ได้เรียน เพราะว่าหนูไม่ค่อยมีตังค์
ทางคณะกรรมการครับเราพบว่าในคลิปแนะนำตัวเนี่ยมีความจริงใจอย่างมากของเด็กที่ต้องการสื่อมาถึงเรานะครับทีมงานได้ทำการศึกษาและพบว่าน้องเป็นเด็กที่มีความสามารถและชีวิตของน้องไม่ได้ง่ายครับทางรายการอยากช่วยสนับสนุนน้องจึงชวนน้องมาที่ SUPER10 ในวันนี้ครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกิติยาพรพันเสือ ชื่อเล่นชื่อน้องอั้มมาจากจังหวัดพระนครศรีอยุธยา อายุ 14 ปีค่ะ
น้องอั้ม โอ้ครูประทับใจคลิปหนูมากเลยอะลูก ตอนนั้นคิดยังไงถึงได้ตัดสินใจส่งคลิปนี้มาให้ในรายการคะลูก
อยากมาแสดงความสามารถในรายการนี้ด้วยค่ะ
อ๋อ
เห็นที่บอกว่า บ้านที่อยู่ไม่ใช่บ้านตัวเองแล้วเราไปอยู่บ้านใครอะลูก
มันเป็นโรงเก็บปุ๋ยอะค่ะ บ้านที่อยู่กันตอนนี้ก็มีย่าค่ะ มีหนู แล้วก็น้องของย่าที่หนูเรียกว่าแม่ แล้วก็ทวดค่ะ ก็เป็นโรงเก็บปุ๋ยค่ะ มันเป็นของยายที่เขาให้แม่ทำสวน เขาสงสารเขาเห็นว่าเราไม่มีที่อยู่ แล้วเขาก็ให้แม่เราทำสวนด้วยค่ะ พ่อกับแม่แยกทางกันค่ะ ก็ได้เจอแม่บ้างค่ะ แต่ก็ พ่อก็ได้เจอแต่เมื่อก่อนอยู่บ้านปู่อะค่ะ แล้วก็อยู่กับพ่อด้วย ก็ย่ามีปัญหากับพ่อค่ะ ก็เลยย้ายออกมาเพื่อความสบายใจ ตอนนี้ชีวิตที่เขาดูแลเรื่องเงินก็จะเป็นย่าค่ะ น้องของย่า ที่หนูเรียกว่าแม่เขาก็คอยส่งเสียค่ะ ส่วนแม่ก็จะมีบ้างค่ะ เพราะว่าเขาก็มีครอบครัวอยู่แล้ว
ตอนนี้รับจ้างทำสวน สวนที่เจ้าของบ้านเขาให้อยู่นี่แหละ ก็คือเราทำสวนจะมีรดน้ำต้นไม้ ตอนต้นไม้ แยกต้นไม้ ได้เงินวันละ300แต่งานไม่ได้มีทุกวัน ถ้าวันไหนฝนตกหรือว่าต้นไม้ ขายไม่ออกเนี่ยก็คือจะไม่มีงานทำ
ในบ้านก็มีน้องของย่าทำคนเดียวแหละค่ะ เพราะว่า ทุกคนในบ้านก็ทำงานไม่ไหว ก็ ทวดก็แก่แล้วค่ะ ส่วนย่าก็ไม่ค่อยไหว เดินไม่ค่อยไหว
ถามว่าเหนื่อยไหมก็เหนื่อย แต่ก็ต้องทำ เพราะว่ากลัวเดี๋ยวหลานไม่มีตังค์ให้หลานเรียนหนังสือ เราจะมีปัญญาส่งน้องไหม เพราะว่าตัวเราเองก็มีโรคประจำตัว ทั้งความดันทั้งไขมันแล้วบางครั้งก็ทำงานอยู่ก็บางครั้งก็วูบ ก็เลยกลัว ก็คือถ้าเราล้ม เราทำงานไม่ได้คนหนึ่งก็คือ อีก3ชีวิต ที่อยู่ในบ้านก็คือ รอเราคนเดียวอะ มองอนาคตไม่ออกว่าถ้า เราทำงานไม่ได้ หลานจะเป็นยังไง
เราเห็น คุณย่าทั้งสองเนี่ยแม่คนนึงอะเรียกว่าแม่หนึ่งท่านแล้วก็ย่าเราเนี่ย ท่านเหนื่อย แล้วเรารู้สึกไงบ้างลูกเวลาเราเห็น
ก็รู้สึกสงสารนะคะ คือแบบ หนูถึงอยากจะเรียนให้จบเนี่ยค่ะ จะได้ดูแลครอบครัว
ชีวิตที่เป็นอยู่อ้ำท้อบ้างไหมลูก
ท้อค่ะ แต่หนูไม่เคยถอยเลย
รู้สึกยังไงกับ คุณย่าทั้งสอง
รู้สึกรักเขามากค่ะ ถ้าสมมติหนูไม่มีเขาอย่างเงี้ยหนูจะอยู่ยังไง พ่อแม่หนูก็แยกทางกันอย่างเงี้ย
เคยคิดน้อยใจในชีวิตของตัวเองบ้างไหมลูก
ค่ะ
แล้วเราก้าวข้ามความรู้สึกน้อยใจนี้ไปยังไงลูก
ก็พยายามสู้ค่ะ สู้ต่อไป เพื่อมันจะมีหนทางข้างหน้า
มันมีลูกมันมีแน่นอนลูก
มี
ค่ะ
อ้ำในชีวิตมีกังวลอะไรไหมลูก
กังวลว่าจะเรียนไม่จบอย่างเดียวเลยค่ะ
อยากเรียนอะไรครับอ้ำ
อยากเรียนเป็นครูดนตรีไทยค่ะ
เล่นอะไรฮะ
เล่นระนาดเอกค่ะ
หนูเริ่มเล่นดนตรีได้ยังไงลูก
ครูย้ายมาค่ะ ครูดนตรีย้ายมาครูเขาอยากแข่งวงก็เลยจับเราเป็นคนระนาดเลย
ครูเขาดูจากอะไรอะลูก
<laughs> ก็ดูจากความกล้ามั้งคะ
ความกล้า
กล้ายังไงฮะ
แล้วหนูเป็นคนกล้าแสดงออกอยู่แล้วครูเลยว่าคนระนาดมันต้องเป็นคนที่เป็นผู้นำครูก็เลยลองจับมาตี
ครับ
แล้ว ฝีมือคงจะเข้าท่ามั้งคะเขาก็เลยเอาหนูตีตลอด
ฝีมือคงจะเข้าท่า
คงจะเข้าท่าอันนี้ก็คือเราไม่รู้เราไม่ได้ตัดสินเพราะครูเป็นคนตัดสิน
ชอบชอบ เคยไปโชว์อะไรที่ไหนยังไงบ้างไหมลูก
ก็มีค่ะ โชว์ตามงานนะคะในเขตนะคะ
ได้เงินไหม
มันเป็นงานไหว้ครูค่ะไหว้ครูดนตรีเราได้ไปโชว์ฝีมือบ้าง
อ๋อ
แต่ยังไม่เคยมีไปรับจ้างโชว์อะไรอย่างเงี้ย
รับจ้างก็มีค่ะพวกงานศพ อะไรพวกนี้ค่ะ
แล้ว
ได้เงินเท่าไหร่อ่ะอยากรู้ว่าครั้งหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ
มีค่าใช้จ่ายได้ครั้งหนึ่งเท่าไหร่ลูก
ก็ได้200 300แล้วแต่เจ้าภาพจะศรัทธาค่ะครูเขาไม่ได้เรียกอะไร
อ๋อแล้วเวลาลูกได้เงินไปเอาไปทำอะไรคะ
ก็เอาไว้เวลาฉุกเฉินหาหมออย่างเงี้ยค่ะ
วันนี้จะมาโชว์ระนาด
ค่ะ
ความฝันอยากได้อะไรครับ
อยากได้ระนาดเอกเป็นของตัวเองค่ะ
เอาตอนนี้ยังไม่มีเป็นของตัวเองใช่ไหมลูก
ไม่มีค่ะครูให้เอามาตีที่บ้านค่ะแต่มันเป็นของโรงเรียนจบม.3 แล้วก็ต้องคืน
อ่ะพร้อมไหมครับ
ค่ะ
เวทีนี้ก็พร้อมครับเชิญครับ
สวัสดีลูก
สวัสดีค่ะ
อ้ำเคยดู SUPER10 ใช่ไหมลูก
ค่ะ
ดูบ่อยไหม
บ่อยค่ะ
หนูดูแล้วหนูจำใครได้บ้างลูกชอบใครบ้าง
ติลนาชอบคุณคิมค่ะ
อ๋อคุณคิมพี่คิมนี่ซีซั่น1แล้วตัวเราเองรู้สึกไหมว่าสักวันหนึ่งอยากจะมาเล่นระนาดโชว์
ค่ะ
แล้ววันนี้ฝันก็กำลังจะเป็นจริงนะลูกนะ
ค่ะ
พี่ทีมงานครับขอระนาดครับ ท่านคณะกรรมการครับ แท่นนี้คือ แท่นใบ้คำ แท่นนี้จะมีเพลงส่งขึ้นมาจากทีมงานความยากคือ เพลงที่พี่ๆส่งขึ้นมาอ้ำต้องตีให้ได้นะลูกนะ
ค่ะ
แต่สนุกตรงไหนรู้ไหมครับตรงที่กรรมการ3คนใครจะตอบได้ก่อน
เนี่ย
หนึ่งเพลงหนึ่งคะแนน
แต่ว่าประเด็นคือหนูอ่ะ คือรู้จักเพลงครับแต่ไม่รู้จักชื่อเพลง อันนี้ปัญหาหลักของหนูเลย
อันนั้นช่วยไม่ได้ช่วยไม่ได้ครับพร้อมนะครับ
ครับ
กรรมการสามท่านพร้อม
พร้อมครับ
ค่ะ
อ้ำพร้อมนะลูก
พร้อมค่ะ
เพลงแรกส่งขึ้นมาแล้วเพลงนี้ครับ
ปาวุ้นจิ้น
ปาวุ้นจิ้นถูกครับ
เฮีย เก่ง
แจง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 เจ
วังเจ้ามา
ชังเจ้าหมาแชงจง
แป๊บ
1 คะแนนครับพี่หอยครับ1 คะแนนครับ เพลงต่อไป เพลงต่อไปนะครับตอนนี้พี่หอยนำ1 คะแนนนะครับ เพลงนี้ครับ
โดเรมอน
เขายังไม่ได้ให้พูดเลย
1 คะแนนครับพี่โก้ครับ1 คะแนนครับ
ไม่ใช่หนูชูมือก่อนหนูชูมือก่อน
ใครก็ยก
หนูชูมือก่อน
เสมอ 1-1 ครับ
แต่ยังไม่ได้พูด
พี่หอยพี่โก้ 1-1 ครับตอนนี้
ครับ
ครูทำอะไรอยู่ครับ
เป็นแบบเฮอร์ไมโอนี่ไงพอยกแล้วกะให้ครูเรียกก่อนแล้วก็
อ๋
โดเรมอนค่ะอย่างนี้
ไม่แต่ว่าดู
อ
VAR เลยครับว่าหนูยกก่อน
ครับ
ครับ
ครับครับ
หนูยกก่อน1วิ
เอาอย่างนี้นะครับรอเพลงต่อไปดีกว่า
ค่ะ
เสมอ 1-1 ตอนนี้นะครับ เพลงต่อไปโอ้ยเพลงนี้ยากเพลงสากลครับ
หุย
ตายเลย
พร้อมนะครับ ไปครับ
ABC ABC
ABC 1 คะแนน
ขอบคุณมากที่ไม่ยกให้เพลงสากล
เดี๋ยวคุณขึ้นมาเพลงสากล
A B C
เรานึกไปใหญ่เลย
เอาพี่แล้วมันไม่สากลยังไงเหรอ
ก็ไม่ได้เถียงอะไรนี่
มันก่อขอคอเหรอมัน ABC อ่ะ
A B C
คะแนน1 เท่าหมดนะครับ
ครับ
จ้า
ค่ะ
เพลงต่อไปครับ
อีคิวซังค่ะ
นี่
อีคิวซังค่ะ
หนูชูก่อน
เดี๋ยว
ฉันพูดก่อนอีคิวซัง
หนูชูก่อน
อันนี้ขอเอานักเรียนเอามือลงก่อนนะครับชูมือซ้าย
อีคิวซัง
พี่โก้ครับ1 คะแนนครับ
เย
อะไรอ่ะ
้
เขาชูก่อนเขาชูก่อนเขาได้ตอบ
อ๋อเหรอคะ
พี่โก้นำ2 คะแนนครับ
ครับ
ครับ
แหมกรรมการผมจริงจังมากนะครับ
บึ้มบึ้ม
ต้องการชัยชนะครับผม
และการแข่งขัน
เพลงต่อไปครับคุ้นหูอย่างยิ่ง อ้ำพร้อมไปลูก
Baby Shark Baby Shark Baby Shark
เดี๋ยว
Baby Shark
แป๊บนึงลูกแป๊บนึงลูกแป๊บนึงลูก แป๊บนึงลูกแป๊บนึง
Baby Shark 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 Shark
ลูกแป๊บนึง เดี๋ยวก่อนนะ
แล้ว
ผมอธิบายตรงนี้เพื่อความเข้าใจนะแล้วผมขออธิบายครั้งเดียวนะ
ครับ
อันเนี้ยเด็กเขามาแสดงความสามารถ
ค่ะ
คือตอนนี้กรรมการเหมือนจะมาขอความฝัน จริงจังกันมาก
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้
พี่โก้ตอบผิดค่ะ
ไม่ได้ ไม่ได้
มันชื่อว่าอะไร
พี่โก้ตอบผิดค่ะ
Baby
Shark แปลว่าชัก
Baby มันชักอะ Baby มัน
Baby Shark
ไม่
ชักอะ
shark shark แปลว่าฉลามอ่ะ
Baby อะไร
shark shark shark
ชอบ
แชก
ให้มันเถอะพี่ให้มันเถอะ
โอเคพี่โก้นำ3 คะแนนครับ
ครับ
ให้มันเถอะ
ไม่รู้
ถูกแล้ว
กรรมการตอนนี้พี่โก้นำโด่งนะครับ เพลงสุดท้ายตัดสินครับใครได้ได้10 คะแนนครับ
ว้าย
เดี๋ยวโทษทางคณะกรรมการ
ครับ
และไอ้ที่เล่นมามีผลอะไร
ไม่มีผล ไม่มีผลเอาเพลงนี้ครับ
บ้าบอ
เชิญครับ คุ้นไหม
โอ๊ยรู้ใจ
นึกชื่อไม่ออก
นึกชื่อไม่ออก ชื่อเพลงอะไรอ่ะ
เจ๊
เนี่ย
เพลงอะไร เพลงอะไร
ยังจะปวดใจ
ใช่
ปูพงศิษฐ์ปูพงศิษฐ์
ใช่
ใช่ครับ
ปูพงศิษฐ์
เพลง
รักเดียว
ถูกต้องครับ
ขาดลอย
ท่านคณะกรรมการครับ
ครับ
ตรงนี้คืออุ่นเครื่อง
อ๋อ
จากตรงนี้ไปครับจะเป็นโชว์ชุดใหญ่
ครับ
ทางรายการพยายามติดต่อศิลปินท่านหนึ่ง ใช้เวลา ประมาณ3 ปีเศษ ขอเชิญพบกับศิลปินที่เรารอคอยมามากกว่า3 ปีครับขอเสียงปรบมือต้อนรับ พี่เจนนิเฟอร์คิมครับ
โอ้ยคิวเยอะเหลือเกิน
ขอบคุณมากครับ
โอ้โห
สวัสดีครับสวัสดีฮะ
นี่พี่คิมนี่คิวแน่นจริง
ครับ
เจอโอ้โหพยายามติดต่อคิวไม่ลงตัวจนวันนี้เป็นความสุขมากๆของทั้งทีมงานพิธีกรและเชื่อว่าน้องอั้มด้วยวันนี้เราจะมีโชว์พิเศษ เป็นเพลงที่ตรงกับชีวิตเรื่องราวของอั้ม ไม่ยอมหมดหวังครับ
ยอด
ก็เคยฝันใฝ่ และเคยมั่นใจในวันนี้ ว่าคงต้องดี ต้องเป็นได้ดังที่ตั้งใจ แต่คนทั้งคน ที่เป็นความหวังของหัว ใใจ กลับมาทิ้งกันไป ต้องสูญสิ้นไปหมดทุกอย่าง ปวดใจเหลือเกิน แต่คงต้องทนคมความทรมาน ฉันจะต้องก้าว ผ่าน ตราบฉันยังคง หายใจ แม้ว่าจะต้องเสียความรักไป แม้ว่าจะไม่เหลือใคร สักคน มันจะเจ็บจะช้ำกี่หน แต่คนคนนี้ไม่ท้อใจ แม้ว่าในวันนี้มีน้ำตา จะคุมมันให้ไหล อยู่ข้างใน ความฝันนั้นจบ ไป แต่ยังเหลือ ตัวฉัน แม้ว่าจะต้องเสียความรักไป แม้ว่าจะไม่เหลือใคร สักคน มันจะเจ็บจะช้ำกี่หน แต่คนคนนี้ไม่ท้อใจ แม้ว่าในวันนี้ มี น้ำตา จะคุมมันให้ไหล อยู่ข้างใน ความฝันนั้นจบ ไป แต่ยังเหลือ ตัวฉัน อดทนและบอกใจ จะไม่ยอมหมดหวัง
ขอบคุณมากครับพี่คิมและน้องอ้ำครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ อ้ำ
ค่ะ
หนูรู้ไหมว่าหนูเป็นเด็กที่โชคดีขนาดไหนลูก ในประเทศนี้มีเด็กไม่กี่คนจะมีโอกาสนี้นะลูก
ค่ะ
เล่นดนตรีให้พี่คิม
ค่ะ
ได้ร้องเพลงให้วันนี้รู้สึกยังไงบ้างลูกอยากจะบอกอะไรกับพี่คิมครับ
รู้สึก ก็รู้สึกดีใจแล้วก็อยากขอบคุณพี่คิมมากค่ะถ้าหนูก็เป็นเด็กบ้านนอกธรรมดาค่ะคงจะไม่มีโอกาสอย่างนี้ก็ต้องขอบคุณรายการ SUPER10 ด้วยค่ะที่เปิดโอกาสให้เด็กทุกคนในประเทศไทยมาในรายการนี้ค่ะและวันนี้ก็ขอขอบคุณพี่เจนนิเฟอร์คิมด้วยนะคะที่มาเป็นนักร้องให้หนูค่ะ
ขอบคุณมากครับ เป็นภาพที่จะอยู่ในความทรงจำของเราตลอดไปนะลูกนะ
ค่ะ
พี่คิมครับให้พรให้กำลังใจน้องสักนิดครับ
จริงๆแล้วพี่ไม่ต้องให้พรหลานเลยนะคะต้องเรียกว่าป้าเนอะ ไม่ต้องให้พรเลยเพราะว่าเราจะไม่ให้พรกับคนที่มีพรสวรรค์อยู่ในตัว ดิฉันร้องเพลงแล้วดิฉันมองหน้าเขาอะ มันเป็นแววตาที่หาได้ยากมากเพราะว่า เราอยู่ในแวดวงที่เต็มไปด้วยคนที่ทะยานอยาก แววตาของความทะยานอยากหรืออยากเป็น something someone wanna be บางอย่างเนี่ยมันไม่ใสขนาดนี้ ทุกครั้งเพลงมันหม่นมากนะคะพอหันไปมองตาน้องจะเหมือนดาวดวงเล็กๆที่แบบใสๆวิ่งวิ่งเขาแค่ชอบเล่นสิ่งนี้แล้วแค่เขาก็แค่หวังว่าวันหนึ่งเขาจะเป็น ครูได้สอนคนให้เก่งแบบนี้ซึ่งแบบ เป็นเรียกว่าเป็นพรสวรรค์ที่บริสุทธิ์มากๆก็ขอให้ทุกๆคนเป็นกำลังใจให้น้องอ้ำด้วยค่ะ
วันนี้ขอบคุณมากๆครับท่านผู้ชมครับศิลปินของพวกเราครับพี่เจนนิเฟอร์คิมครับขอบพระคุณครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณเจ้ครับ
เยียบ
ท่านคณะกรรมการครับวันนี้เรารู้จักกับเด็กคนหนึ่งซึ่งมาพร้อมกับความสดใสทั้งชีวิตของเธอนั้น ไม่ง่ายเลยเธอเป็นเด็กที่ทั้งเก่งและแกร่งครับ ทั้งสามท่านรู้สึกยังไงกับน้องอ้ำครับ
ชื่นชมเลยว่าเป็นคนที่เล่นระนาด ดีมากๆนะตอน intro ขึ้นมาเนี่ยผมบอกเลยไม่ใช่เรื่องง่ายนะกับการที่มันเป็นแค่คอร์ดขึ้นมาแล้วเขาจะต้อง
คุมจังหวะนะ
improvise ไปจนถึง เข้าทำนองอะไรอย่างเงี้ยนะฮะต้องเก่งจริงหนูบอกทุกครั้งว่าหนูอยากทำอย่างเดียวคือหนูอยากเรียนจบ แต่สิ่งเดียวที่หนูไม่มีคือเงิน มีพี่เชื่อว่ามีทุกคนพร้อมให้การช่วยเหลือน้องแล้วน้องดำเนินต่อไปให้ดีที่สุดนะครับขอบคุณครับ
ท่านกรรมการครับ สิ่งที่เป็นความฝันสูงสุดในชีวิตอ้ำก็คือว่าอยากเรียนให้สูงๆครับจะได้ กลับมาดูแลคุณย่าคุณทวดที่ดูแลอ้ำมาตั้งแต่เล็ก ในระยะใกล้เนี่ยครับพออ้ำจบม.3 เนี่ยเครื่องดนตรีคือระนาดต้องคืนโรงเรียนเพราะว่าน้องต้องไปเรียนที่อื่นต่อดังนั้นตรงนี้ครับถ้ามีเครื่องระนาดน้องจะได้ซ้อมฝีมือแล้วก็น้องจะได้มีรายได้เพิ่มเติมจาก
ครับ
รายได้ในการไปเล่นดนตรีครับความฝันที่อ้ำอยากได้คือระนาดของตัวเอง หลังแรกในชีวิตครับ
เราสามคนให้
ผ่านครับ
อ้ำลูกพี่ซุปแจ้งเรื่องความฝันแจ้งเรื่องความสามารถแจ้งเรื่องความรักดีของเราไปยังพี่ๆ AIS ว่าหนูอยากได้ระนาดนะลูกนะพี่ๆ ให้ทางรายการไปหาบางสิ่งบางอย่างมาเพื่อมอบเป็นความฝันให้กับน้องอ้ำลูกอ้ำมองด้านนั้นลูก เอามือปิดตาไว้นะลูกนะ
ค่ะ
พี่ๆทีมงานครับขอความฝันของน้องอ้ำด้วยครับ
น่ารักอ่ะ
น่ารัก
โอ้โห
เฉียบ
อ้ำครับหันมามองได้แล้วครับ หนูไปดูใกล้ๆลูก หนูเห็นอะไรไหมลูก
เห็นค่ะ
นี่คือทางร้านสลักให้ครับ เสนอว่าสามารถทำให้ได้ด้วยหนูซ้อมระนาดบ่อยไหมลูก
ซ้อมทุกวันค่ะ
ทุกวันเลยนะครับต้องขอบคุณโรงเรียนด้วยนะครับขอบคุณคุณครูด้วยคุณครูทีครับ อบรมให้วิชาเรื่องดนตรีไทยมา4 ปีแล้วใช่ไหมลูก
ค่ะ
ก็คือให้เด็กคนนี้ได้มีอนาคตครับ อ้ำลูก
ค่ะ
สิ่งที่เรากังวลที่สุด ในชีวิตคือ
กลัวเรียนไม่จบค่ะ
เพราะ
ไม่มีเงินค่ะ
นี่คือสิ่งที่ น้องต้องการใช้ความสามารถที่มีนะครับสะสมเป็นทุนเพิ่มเพื่อต่อยอดในการเรียน ตอนนี้อยู่ม.ไหนลูก
ม.2 ค่ะ
ม.2 ก็คือพอม.3 ก็จะขึ้นม.4
ค่ะ
ต้องหาโรงเรียนใหม่ใช่ไหมลูก
ค่ะ
พี่ซุป ได้บอกเล่าเรื่องราวชีวิตของอ้ำนะลูกไปยังพี่ๆ AIS คนเก่งหัวใจแกร่ง
ค่ะ
ที่โครงการนี้ลูกเขาค้นหาเด็กที่รักดี อยากมีอนาคตทางการศึกษาเพื่อจะได้ดูแลส่งเสริมให้เด็กคนนั้นเนี่ยไปสูงสุดความฝัน
ค่ะ
แล้วก็ทางรายการได้บอกเล่าเรื่องราวชีวิตของอ้ำไปยังพี่ๆ AIS
ค่ะ
คนเก่งหัวใจแกร่งพี่ๆเขาฝากบอกว่า ในอนาคตข้างหน้า ไม่ว่าหนูอยากจะเป็นครูนาฏศิลป์หรืออยากเรียนสาขาวิชาใดไม่ใช่ปัญหาลูกทาง AIS คนเก่งหัวใจแกร่งจะส่งเสริมลูกเรียนจบปริญญาตรีครับ
สาธุขอบคุณมากค่ะ เย้
อ้ำหนูคิดไม่ลูกเรื่อยๆไหมมันเป็นความทุกข์ที่รบกวนเราตลอดเวลาไหมลูกว่าเราอาจจะไม่ได้เรียน
ใช่ค่ะ
คิดบ่อยไหมลูก
บ่อยค่ะ
เวลาคิดแล้วทำยังไง
แล้วก็ มันเหมือนมันหาทางออกไม่ได้มันทำไมคิดวนๆซ้ำๆอะค่ะ จนมันคิดว่าเราจะเรียนจบไหมแล้วครอบครัวจะเป็นยังไงต่อไปจะอยู่ยังไง
ทำไมหนูถึงอยากเรียนสูงลูก
จะได้ดูแลครอบครัวได้ค่ะ
เพราะว่าถ้าเรามีวิชาเราก็จะมีโอกาสมากขึ้นใช่ไหมลูก
ค่ะ
ในวันนี้ลูกที่หนูมั่นใจได้แล้วว่ามีผู้ใหญ่มาดูแลด้านทุนการศึกษาให้กับลูกจนจบปริญญาตรีเนี่ย
ค่ะ
ความรู้สึกที่เกิดขึ้นตอนนี้ รู้สึกยังไงลูก
มันโล่งไปทุกอย่างเลยค่ะ
หนูอยากจะบอกความรู้สึกนี้กับใครที่สุดลูก
ย่าค่ะ
หนูอยากจะบอกอะไรกับย่าลูก
ย่าหนูได้เรียนแล้วนะไม่ต้องห่วงเลยนะไม่ต้องเครียดแล้วนะอย่างน้อยอ่ะหนูจะ ทำและตั้งใจเรียนให้มันจบให้มันดีที่สุดและหาเงินเลี้ยงทุกคนในครอบครัว หนูรักทุกคนในบ้านนะหนูรักมาก ค่ะ
อ้ำลูก
ค่ะ
ไม่ใช่แค่ระนาดตรงนี้นะครับ
ค่ะ
ทางพี่ๆ AIS คนเก่งหัวใจแกร่งมอบเงินตั้งต้นให้ด้วยอีก 10,000 บาท
ค่ะ
รวมวันนี้นะครับระนาดกับเงินตั้งต้นนะครับมอบให้ลูกจาก AIS คนเก่งหัวใจแกร่ง 35,000 บาทครับ อยากจะบอกอะไรกับพี่ๆ AIS ไหมลูก
ก็ขอขอบคุณมากนะคะที่ให้โอกาสหนูค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากครับ หนูรู้ไหมลูกว่าทำไมหนูถึงได้โอกาสนี้
ไม่รู้ค่ะ
เพราะหนูเป็นคนที่มีความหวังลูก แล้วหนูแสดงออกอย่างน่ารักสมวัยกับความสามารถและความตั้งใจคนที่ตั้งใจอยากจะเป็นคนดีลูกในที่สุดแล้วเนี่ยจะมีคนคอยสนับสนุนอ้ำคือตัวอย่างและอ้ำก็จะเป็นแรงบันดาลใจให้กับเพื่อนๆในวัยเดียวกันหรือพี่ๆหรือน้องๆอีกหลายต่อหลายคนขอบคุณมากที่หนูรักดีนะลูกนะ
ค่ะ
ความดีจะพาหนูไปสู่ความสำเร็จ
ค่ะ
ขอบคุณที่มาซูเปอร์เทนครับ
ค่ะ
น้องอ้ำครับท่านผู้ชมครับ ถ้าคณะกรรมการเข้าใจความรู้สึกของรายการที่เห็นคลิปนั้นไหมครับ
อืม
มันเป็นคลิปที่เราสงสัยว่านั่นใช่บ้านหรือเปล่าเราก็ไปดูนะครับก็เห็นว่าสภาพเนี่ยคือเป็นที่เก็บปุ๋ยเป็นโรงเก็บปุ๋ยแล้วก็เจ้าของบ้านเนี่ยใจดีมาก
เอ้ย นานแล้วลูก
ได้เรียนแล้ว สบาย
ได้เรียนนะลูก โล่งเลยใช่ไหมลูก
ใช่ ร้องแล้ว
ท่านผู้ชมครับในสถานการณ์ไวรัสโควิด -19 ที่คุณพ่อคุณแม่และน้องๆต้องใช้ชีวิตอยู่ที่บ้านเพื่อความปลอดภัยทาง AIS อุ่นใจไซเบอร์มีแบบทดสอบสนุกๆให้ครอบครัวได้ใช้เวลาว่างร่วมกันกับ DQ World ซึ่งแบบทดสอบ DQ World นี้นะครับจะช่วยเสริมทักษะให้น้องๆได้ท่องโลกออนไลน์รู้เท่าทันการใช้อินเทอร์เน็ตได้อย่างเหมาะสมครับและพิเศษสุดนะครับสำหรับ 35,000 ครอบครัวแรก AIS อุ่นใจไซเบอร์มอบชุดทดสอบนี้ให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายครับผ่านทางเว็บไซต์ที่อยู่ด้านหน้านี้เลยครับ
Super 10 ซีซั่น4เสาร์นี้ 4:50 น.